อ๋อ
สวัสดีค่ะ บัวจากตู้กาแฟหยอดเหรียญนะคะ วันนี้บัวจะมาโชว์ตู้ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ว่าตู้ของเรามีกี่ประเภทบ้าง มาเริ่มต้นที่ตู้กาแฟกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ตู้กาแฟนะคะจะมีสติกเกอร์ 10 บาท วิธีการใช้งานก็แค่หยอดเหรียญ10 ค่ะ แล้วก็กดเครื่องดื่ม จากนั้นก็จะมีแก้วหล่นลงมานะคะ มาดูตู้ใกล้ๆกันได้เลยค่ะ ข้อดีของตู้เรานะคะ เวลาที่เพื่อนๆเอาไปตั้งใกล้บ้าน เพื่อนๆสามารถเขียนชื่อและเบอร์โทรตรงนี้นะคะ ซึ่งมีจุดให้เขียนทั้งหมด 3 จุดค่ะ เวลาที่มีคนมาดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มประเภทอื่นๆ พอเขาสนใจ เขาก็จะมีการติดต่อแล้วก็ขอซื้อตู้กับเราได้ค่ะ มาดูแบบที่ 2 กันเลยนะคะ เรียกว่าตู้ธัญพืช เอาใจคนรักสุขภาพค่ะ ตู้สีเขียวค่ะ ตู้นี้นะคะราคาจะเท่ากันกับตู้กาแฟ นั่นก็คือมูลค่า 56,000 บาทค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันนะคะก็คือผง เราจะใช้ผงแบบพิเศษ ไม่มีน้ำตาล โดยที่ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ คนรักสุขภาพต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ และยังมีตู้นมอีกนะคะ เดี๋ยวไว้บัวแปะภาพให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นขวัญใจเด็กๆเลยล่ะค่ะ มาดูตู้ที่เราส่งออกไปต่างประเทศกันเลยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเราใกล้ๆนี่แหละค่ะ ไปดูที่ตู้ของประเทศลาวกันก่อนเลยค่ะ ตู้ของประเทศลาวก็จะมีเขียนภาษาลาวไว้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งตู้ของประเทศลาวนะคะ จะเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ เนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยเราจะมีเหรียญ10หยอดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดเครื่องดื่ม แต่นี่เราจะมีช่องพิเศษค่ะ ก็คือจะสามารถใส่ตัวของแบงก์ของประเทศลาวได้เลย นั่นก็คือสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าเขาจะใช้เหรียญ10หรือแบงก์ลาวก็จะสามารถใช้ได้ทั้งคู่เลยค่ะ มาดูอีกตู้หนึ่งเลยนะคะ อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ของกัมพูชาค่ะ เชิญดูได้เลยค่ะ
เชิญ ตัวนี้
นี่ค่ะ ตู้กัมพูชานะคะ ก็จะเป็นภาษากัมพูชาค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม 3 ประเภทให้เลือกเหมือนกัน และก็เหมือนกับตู้ของประเทศลาวนะคะ คือคุณสามารถหยอดเหรียญ10หรือว่าจะเป็นหยอดธนบัตรของประเทศของเขาก็ได้ค่ะ นั่นคือสะดวกสบายมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ
แต่ถ้าเต็มที่มันนะ
นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากค่ะ เรามีล็อกนะคะ 3 ระบบเลยค่ะ และวิธีการเติมน้ำก็คืออยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นขวด 5 ลิตรค่ะ ซึ่งขวดนี้นะคะก็สามารถชงได้ประมาณ 80 ถึง 100 แก้วเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะไซส์ของขวดของเรา ผู้หญิงก็ยกได้นะคะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ แล้วที่เหลือค่ะ ระบบก็จะทำงานให้เรา แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่อยากที่จะต้องมายกแล้วก็เทเครื่องดื่มเอง ก็สามารถจะใช้ระบบปั๊มได้ ซึ่งปั๊มนะคะก็จะเปิดด้านล่างค่ะ ตู้นี้ยังไม่ได้มีโชว์นะคะ ตู้นี้จะเป็นที่เก็บของ ถ้าในกรณีที่เป็นปั๊มน้ำอะค่ะ ก็จะใส่ขวดใหญ่นะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นระบบค่ะ ฉะนั้นก็สามารถใช้งานง่าย วิธีการเติมก็คือเติมใส่ถังข้างล่างเลย ถือว่าง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจตู้ ก็สามารถโทรหรือไลน์มาหาบัวได้ ที่เบอร์ 086-579-1660 ค่ะ ไลน์มาคุยกันนะคะ จะซื้อหรือไม่ซื้อหรือกำลังตัดสินใจก็สามารถคุยกันได้ค่ะ เรามีหลายระบบให้เพื่อนๆเลือก เพราะแฟรนไชส์ของเราก็เหมือนเพื่อนของเราเองค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ